สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวหมอลำทางสถานีหมอลำอีสานไกด์ ดอทคอม โดยแม่ยหันเมืองยะโสเป็นผู้ดำเนินรายการ ประเด็นข่าวในโลกโซเชียลแหละครับเป็นประเด็นที่ถกเถียงพูดคุยกันมาตลอดหลายเดือน อาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด สิบเก้า อย่างอย่างหนักบ่แพ้อาชีพอื่นๆนั่นคืออาชีพหมอลำกระทบหนักคือกัน คนตกงานในสายอาชีพนี้มีคนตกงานหลายพันคนแล้วก็สูญเสียรายได้ขาดรายได้ที่จะมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หลายพันครอบครัว ศิลปินหลายคนออกมายอมรับว่าปัจจุบันบ่มีรายได้ที่จะเข้ามามีแต่รายจ่ายเรียกได้ว่าบางคนถึงขั้นตกอับก็มีหมอลำบางคนออกมาร้องเพลงออกมาลำออกมาร้องออกมาเปิดมินิคอนเสิร์ตเพื่อแลกกับมาลัยออนไลน์บางคนก็ไลฟ์สดขายของเพื่อประทังชีวิตดิ้นรนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปมือๆเพื่อหาเงินเข้ามาจุนเจือมาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวจากวิกฤตใหญ่ครั้งนี้เฮ็ดให้หัวหน้าวงหมอลำหลายคณะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆเพื่อประคับประคองวงหมอลำให้ก้าวพ้นข้ามวิกฤตใหญ่ครั้งนี้ต่อไปได้ พระเอกบอย ศิริชัยหัวหน้าหมอลำใจเกินร้อยออกมาให้สัมภาษณ์สื่อยอมรับว่าตอนนี้เครียดหนักเพราะเหตุไวรัสโควิด สิบเก้า มาแบบบ่ได้ทันตั้งโตคิวงานการแสดงตลอดหลายเดือนถูกยกเลิกแบบกระทันหันเนื่องจากว่าการแสดงหมอลำนี่เป็นสถานที่รวมผู้คนมากมายหลายพันคนซึ่งมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า พอมาตรการภาครัฐออกมาหมอลำก็ต้องให้ความร่วมมือและต้องหยุดทำการแสดงตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งทางหมอลำเองก็สูญเสียรายได้ขาดรายได้ก็ต้องแก้ปัญหาเบื้องต้นโดยการดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลสมาชิกทีมงานภายในวงซึ่งวิกฤตใหญ่ครั้งนี้ บ่ได้กระทบเฉพาะหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอกว่ากระทบหมอลำทุกคณะทั่วอีสานบ่ว่าสิเป็นหมอลำเรื่องต่อกรหมอลำซิ่งหมอลำก่อน วงดนตรีรถแห่รวมไปถึงกองยาวซึ่งเป็นมหรสพทั้งหมดถือว่าเป็นมหรสพงานรื่นเริงทั้งเบิด งานกาชาดงานประเพณีกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างนี้หยุดทั้งหมดวสันวา หัวหน้าบอยยังบอกอีกว่าตอนนี้ต้องจำใจนำทองที่เก็บสะสมไว้สิบห้าบาทออกมาขายเพื่อต่อชีวิตซึ่งก่อนหน้านี้นำเงินไปลงทุนในการพัฒนาวงสร้างวงสร้างที่พักสำนักงานสร้างโรงซ้อมของวงมูลค่ากว่าสองล้านบาทก่อสร้างไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยสถานการณ์บังคับแบบนี้จะดิ้นรนพยายามก่อสร้างต่อให้เสร็จเนื่องจากว่าบ่อยากให้งบค่าใช้จ่ายบานปลายไปกว่านี้ว่าซั่นว่าหลังจากจบวิกฤตครั้งนี้สถานการณ์ในวงก็คงเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกเทื่อหนึ่งพระเอกบอย ศิริชัยหัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อยยังบอกอีกว่าติดตามข่าวสารในเรื่องการแพร่ระบาดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแต่ว่าตอนนั้นก็แอบคิดว่าจะระบาดมาถึงเมืองไทยหรือบอจะกระทบต่อวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาหรือบอซึ่งในช่วง แสดงได้ก็จะพยายามเก็บเงินและก็แนะนำให้ลูกน้องทีมงานภายในวงเก็บเงินไว้หลายๆและก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะบ่ฮู้ว่าจะกระทบต่อวงการหมอลำตอนใดเพราะเดือนมีนาคม ภาครัฐประกาศให้ระงับมหรสพและก็งานรื่นเริงทุกประเภทรวมไปถึงคอนเสิร์ตหมอลำทั่วอีสานต้องหยุดคิวงานการแสดงไปโดยปริยายซึ่ง ยอมรับว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เหนือการควบคุมต้องหยุดทำการแสดงอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติตามที่ภาครัฐมีมาตรการออกมาสำหรับหมอลำใจเกินร้อยเป็นหมอลำน้องใหม่ป้ายแดงที่ตั้งวงมาได้เพียงแค่สี่ฤดูกาลเป็นหมอลำระดับแนวหน้าอีกคณะหนึ่งของเมืองไทยซึ่งมีงานการแสดงจองข้ามปีสองปีสามปีสิบปีก็มีเนาะ ถือว่าเจอวิกฤตครั้งนี้กระทบอย่างหนักมีคิวงานที่ต้องยกเลิกไปสองเดือนสามเดือนสี่เดือนก็มีซึ่งคิวงานการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยนี่จะหนาแน่นในช่วง มกรากุมภามีนาเมษาสี่เดือนตลอดสี่เดือนถือว่าคิวงานหนาแน่นและก็เป็นช่วงไฮซีซั่นของวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาคือช่วงกุมภามีนาและก็เมษาส่วนพฤษภามิถุนาเนี่ยก็เริ่มลาแล้วและก็เข้าสู่การปิดฤดูกาลสำหรับหมอลำใจเกินร้อยกระทบหนักคือกันซึ่งเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ของวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาหมอลำทุกคนตกงานขาดรายได้ถือว่าเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ที่หลายคนบ่คาดถึงสำหรับวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาก็ซอยกันอุ้มชูซอยกันสนับสนุนให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะพี่น้องเนาะ หมอลำจะอยู่ใดก็ย้อนพี่ย้อนน้องซอยกันสนับสนุนไว้บ่ฮู้ว่าหมอลำอีสานบ้านเฮาสิอยู่คู่กับแผ่นดินอีสานตลอดไปใดซ้ำใดถ้าพี่น้องป้องปายบ่ซอยกันสนับสนุน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการหมอลำอีสานบ้านเฮา อัปเดตคลิปใหม่ๆกะสิแจ้งเตือนทุกครั้งเนาะพี่น้องเนาะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม่เยหันเมืองยโสขอบคุณสำหรับการติดตามเป็นกำลังใจในการทำงานสรรหาข่าวสารวงการหมอลำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังขอบคุณและสวัสดีค่ะ